ก็คือความหมายนะครับเนาะความหมายและความเข้าใจ สร้างความคิดให้กับศรัทธานะครับศรัทธาบ้านผาใต้ก็ดีศรัทธาเนี้ยก็เคยกันละครับเคยทานประสบการณ์ตัวนี้มานะครับเรื่องที่ว่า ทำจุดนี้มาได้นะครับทำจุดที่ว่า หลังลุ่มข้างล่างเนี้ยนะครับผมนะครับผมคนหนึ่งนะครับที่เคยเอามาถวายเป็นจานที่นี่นะครับมันมาได้นะครับเปิ้นเคย เปิ้นทำกันตังบนเปิ้นก่อนนะครับก็เลยได้ไปจุดที่บนนะครับ ก็น่าจะ หลายร้อยนะครับวันนี้เนาะหลายร้อยคนนะครับ โอ้น้ำล้นเหลือนะครับน้ำล้นเหลือเอามาไว้จุดจุไว้นี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปหนองจอกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปขุนหาดอยู่นะครับเนาะ ขุนหาดนะครับตะกี้ว่าน้ำบ่พอกินโอ้พอแล้วนะครับเนาะเหลือกินนะครับ บุญนะครับเนาะบุญญาบารมีนะครับโอ้ สายทองนี่เลี้ยงสายทองนะครับไม่เลี้ยงสายทองห้วยต้มมาได้ตักได้ไทยกับเตี้ยเนาะทักทายกันนะครับ ทักทาย ครับคิดว่านะครับเนาะคิดว่าณวันนี้นะครับเราก็คงจะได้เดินตาม บุญนะครับเดินตาม ความมุ่งมั่นปรารถนานะครับที่เราได้ที่ครูบาบอกไว้อย่างถูกต้องแต่ตรงนี้นะครับเนาะอ่อนคนล้นหลามถึงขนาดนี้นะครับว่า เป็นว่าถ้าเราทำถูกต้องตาม ตะก้อนตะหลังนะครับมันจะมีคนมานะครับมันจะมีคนมาอย่างล้นหลามนะครับ มีมาแตะนะครับมีมาตั้งแต่วันที่29ละนะครับพี่น้องห้วยต้มมาช่วยกันแปลงคอกแปลงครัวดากินดาตานช่วยกัน ส่วนถึงวันนี้นะครับพี่น้องห้วยต้มก็มากันนักกันหลายนะครับเป็นว่า ครูบาบอกกล่าวไว้นะครับครูบาได้บอกกล่าวไว้ เพิ่นก็เดินตามฮีตฮอยครูบาบอกกล่าวนะครับครูบาที่ว่านี้ก็คือครูบาเจ้าใจยาวงศานะครับครูบาเจ้าใจยาวงศา ซึ่งเป็นนักบุญแห่งอำเภอลี้ของเรานะครับเป็นนักบุญแห่ง บ้านพระบาทห้วยต้มนะครับเป็นนักบุญแห่งขุนเขาที่เคยไปสร้างไปแปลงบนดอยขุนเขาขุนห้วยหลายที่หลายทางหลายเป็นร้อยแห่งนะครับเนาะ เอาก็ศรัทธาไปกับติดตามลำโตยมาก็มาสร้างบ้านสร้าง เรือนอยู่ที่ ในเขตพื้นที่ตำบลนาทรายที่บ้าน พระบาทห้วยต้มนะครับประเดี๋ยวนี้ก็ขยายมาตำบลแม่ลานกันก็นักกันหลายนะครับมาแม่ลานแห่ง20 ปีนะครับแห่ง20 ปีพี่น้องห้วยต้มจะมายึดตำบลแม่ลานแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าลูกหลานคนตำบลแม่ลาน มันเนี่ยให้เนี่ยส่วนกันบ่ไหวแล้วคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนน้อยก็ไปทำงานราชการกันหมดนะครับบอกปีกมา ก็เลยขายสมบัติวันนี้ฮื้อคืนฮื้อกับเจ้าของเก่านะครับเจ้าของเก่าก็คือ ที่เปิ้นสมัยมา100 ปีปันปีละนะครับเปิ้นเคย พี่น้องบ้านเฮาไปผ่อรถตี้ตังปู๊นจ้วยฟังเน่อนะครับเนาะ รถตี้เปิ้นก่ำลังจะขับจะเคลื่อนออกนะครับ จ้วยกั๋นผ่อ จ้วยกั๋นดูแลรถเน่อนะครับเนาะ ระมัดระวังกั๋นหน้อยนะครับ จะไปหื้อได้ตุ๊บได้ต๋ามกั๋นเน่อนะครับเนาะ ตุ๊บต๋ามกั๋นแล้วมันจะมีปัญหานะครับเนาะ ตุ๊บต๋ามกั๋นแล้วมันจะเสื่อมจะเสีย ดูแลจ้วยกั๋นนะครับเน่อ ดูแลรถดูแลรางจ้วยกั๋นนะครับ ผ่อซ้ายผ่อขวา ผ่อหน้าผ่อหลังนะครับเน่อ กั๋วมันจะทิ่มจะตุ๊บใส่กั๋นนะครับ ถ้าตุ๊บถ้าต๋ามใส่กั๋นมันก็จะ ออกคลิปแล้วนะ โอเคนะครับเนาะ น้ำหนุนบุญนำนะครับ น้ำหนุนบุญนำวันนี้นะครับ ก็สมดังความคิดนะครับเนาะ สมดังความคิด ก็เดี๋ยวเฮาจะได้ไปตี้แม่ลานเฮาทั้งหลายนะครับเนาะ จะไปฟั่งปิ๊ก จะไปฟั่งกลับกั๋นเตี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเฮาจะไปเป๋นขบวนกั๋นนะครับ ไปตี้สรงน้ำตี้พระบาทขุนหาดอยู่นะครับ พระบาทขุนหาดจุดนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเริ่มจุดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเฮาได้ตานเจดีย์นะครับ เฮาไปตวยกั๋นเป๋นขบวนเป๋นคณะนะครับ ตุ๊พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจะได้นำเฮาไปนะครับ อิ่มต๊องแล้วบ่ เทโบ อิ่มต๊องแล้ว อ้าว อู้ แต่นอน บ่ได้ถ่ายคลิปกั๋นเลยอะ ลำวง โอ้ย มือเป๋นหยังเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูป บอกเว้ย ถ่ายรูป เอามานี่